ไตรลักษณ์ สิ่งใดมีอยู่ สิ่งนั้นเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เพราะสิ่งที่เรามีอยู่นั้นมันห้ามได้ยากบังคับได้ยาก มันจึงไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวเรา และไม่ใช่ของของเรา ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเองด้วย ซึ่งเขาเรียกว่าอนัตตา เช่นต้นไม้ ร่างกาย ความเจ็บความปวด ความจำ ความฝัน ความนึกความคิด การรับรู้สิ่งต่างๆและอารมณ์ต่างๆเราจะห้ามไม่ให้มันเหี่ยว ห้ามไม่ให้มันแก่ ห้ามไม่ให้มันเจ็บมันปวดหรือเป็นไข้ ห้ามไม่ให้ฝัน บังคับให้จำได้จำไม่ได้ ห้ามไม่ให้คิดมาก ห้ามไม่ให้รับรู้เสียงต่างๆที่เข้ามาจนหนวกหู และห้ามไม่ให้โกรธ เมื่อมีคนนินทา มา ก็ห้ามได้ยากบังคับได้ยาก จนไม่ได้เลย แสดงว่า มันไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวเราและไม่ใช่ของของเรา บอกอย่างไรพูดอย่างไรมันก็เฉยแสดงว่ามันไม่รู้ความหมายใดๆเลย ถ้าเห็นอย่างนี้แล้ว มันก็อยู่ ห่างจากตัวเรามาก เราจะไปหลงมันทำไมปล่อยวางมันไปแล้วเราก็จะไม่เป็นทุกข์กับมัน พิจารณาบ่อยๆให้เห็น ความอย่างทราบอยู่ตลอดเวลาในสิ่งที่เรามีอยู่เหล่านี้ ในที่สุดจิตก็จะตกกระแสปล่อยวางสิ่งที่มีอยู่ในขณะนี้ รอบกายได้อย่างอัตโนมัติเป็นปัจจตัง ไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้เราเป็นทุกข์ได้อีก เพราะมันเป็นอนัตตา สิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา สิ่งที่เกิดขึ้นนั้น เกิดจากผัสสะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไปผัสสะรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ มันจึงเกิดขึ้น เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว ธรรมชาติของการเกิดก็คือไม่เที่ยง เป็นอนิจจัง พร้อมกับแปรเปลี่ยนสภาพไป จากเดิม ซึ่งเรียกว่าทุกขัง เราจะห้ามมันไม่ให้ มัน เป็นอนิจจังและทุกขัง ไม่ได้ ห้ามได้ยาก ซึ่งเรียกว่าอนัตตา มันจึงไม่ได้ดังใจเรา เราจึงเป็นทุกข์ เพราะไม่ได้ดังกิเลสความอยากของเรา เราก็เลยเป็นทุกข์ จะเห็นว่าความเกิดเป็นทุกข์ ถ้าไม่อยากเกิดก็ต้องไม่ผัสสะ ถ้าไม่อยากผัสสะก็ต้องไม่มีตา ไม่ต้องมีหูจมูกลิ้นกายใจ ทำอย่างไรถึงจะไม่มี ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เราก็ดับมันเสีย ดับอย่างไรล่ะ ดับก็คือการปล่อยวางนั่นเอง ปล่อยวางตาหูจมูกลิ้นกายใจเสีย ปล่อยวางอย่างไรล่ะ ก็เห็นสักว่าเห็น ไม่คิดปรุงแต่งยึดมั่นเป็นอุปทาน ได้ยินสักว่าได้ยิน ได้กลิ่นสักว่าได้กลิ่น ได้รสสักว่าได้รส ก็สักว่าในอินทรีย์หกเสีย ทุกสิ่งก็จะว่างวางเฉยต่อการเกิด การคิดปรุงแต่งเป็นอุปทาน ทุกข์จะเอามาจากที่ไหน นี่แหละคือการดับการเกิด ดับทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ โดยเมื่อผัสสะเมื่อใดแล้ว เราก็สักว่าเสียไม่คิดปรุงแต่ง ถ้าคิดปรุงแต่ง มันก็เกิด เมื่อเกิดแล้ว มันก็จะ มีความพอใจไม่พอใจเกิดกิเลสตัณหาอุปทานภพชาติต่อไป ถ้าดับการเกิดได้ ก็คือดับวัฏฏะสงสารได้นั่นเอง ขออวยพร